What's my koto?
อิลิโกโต
What's my ko?
โอ้
What is แซลมอน อ่ะจิบะไฮ
เฮ้ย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 
โอ้ย วันนี้โอ้กินเหล้าค่ะโอ้ยน้ำซ่าโอ้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel มื้อนี้มาในรูปแบบญี่ปุ่นเดี๋ยว
ห่วยมามันกินน้ำเลยอืม
มา สมัยกุเตเฮ้ยเฮ้ยอันนี้
ไซมอน
แซลมอน
ไซมอน
แซลมอน
ไซมอน
นี่อะไรวาซาบิ
บาซาบิ
เออทายุมิ
สวัสดี
รายงานโตก่อน
ครับครับสวัสดีครับพ้อกันในเรื่องครับมื้อนี้ครับผมจานดอทร้อยสี่มื้อนี้กะมีเมนูใหม่มาอีกครับ
แซลมอนครับผมตามคำขอของ
แซลมอนครับ ตามคำขอครับ
เอฟซี
เอฟ ซี ครับ
เนาะพอดีไปแมคโครหาเป็นโตบ่พอพี่น้องพอดีเขาซอยเขาปาดขายอืมก็ได้มาเครื่องโตว่าจะหาเป็นโตมาให้พี่น้องเบิ่งแหละมันหาบ่ได้
แม่นครับ
อาจารย์ออดใส่เบ็ดแล้วเพิ่นนักแล่ออกไปครึ่งนึงก็เลยเหลือซ้ำนี่ก็สิกินซ้ำนี่ล่ะโซ่พี่น้องอะอืมอันนี้
กินจังไงล่ะ
อันนี้นี่ใหม่ๆเลยพี่น้องวาซาบิเอาจังซี่เลยนี่นี่พี่น้องโซ่พี่น้องเพิ่นเบิ่งเลยนี่คือหยังบ่ยังออด
ความฉี่หัน
เอา
โอ้เสียสมองเหรอซ้ำนี่
หอมเนาะ
โอ้ลืมสอมก็ไม่ได้ตะเกียบ
บ่เป็นหยังนี่พี่น้องซอสโซยุญี่ปุ่นกิน
โอ้เสียงว่ามันง่วงหน่อยเงียว
อืมอันนี้ก็จะเป็นแจวแจวตำเองนะครับซีฟู้ดอ่ะลงมือรับประทานเลยแล่ไหมเอา
จังไดล่ะข้อยบ่เคยกินเนาะข้อยเฮ็ดบ่เป็นแล้ว
อือหือ โตบกเอฟเลยพี่น้อง
ซื้อมาจากบาทตัวนี้
พันหา
ขนาดเครื่องตัวเลยนี่
สุดยอดสุดยอดเบิ้งใหญ่บ่ใหญ่พี่น้องเบิ้งถือเบิ้งอาจารย์นอด
พูดน่ะ
อือหือว้าว
บังหน้าได้เลย
สุดยอดอีหลีเอ้าลงมือรับประทานเฮาเอาเสื้อใดก่อนเนาะปาดแล่
เบิ่งวิธีกินเพิ่นก่อนเด้อข้อยก็บ่เคยกินคือกันเด้อ
เดี๋ยวสิแล่ให้เอาอืมแล่บ่เป็นมันต้องแล่หนังก่อนบ่เดี๋ยวเดี๋ยว ปาดจับจับจับหนังเอา เลือหนังออกก่อน โอ้ยมันเฮ็ดบ่เป็นคือเขาเนาะ
ของมันต่างประเทศมันจังซี่แหละ
เอาเอาหนังออกไว้ อืมเนาะพี่น้องมันสิซอยชิ้นบางๆ
ไว้ลวก โอ้
ซอยสิ เอ้าบ่ต้องซอยหรอก
โอ้
เอาเลย
มันกลืนบ่ลง
ง่ายเอาเลย เชื่อนี่
ปาด
ข่อยก็สิเอาคือกัน
เอาแบงจากเครื่องนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแล่แล่จังซี่ดีกว่า
มันใหญ่โพด
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อื้อหือ โอ้ยมันก็ น้ำมันมันพี่น้อง อื้อหือมีดบ่เข้าเฮือนได
ก็รอรุ่นอยู่เด้นี่ก็ได้
นี่แล่บางๆโอ้แล่บ่เป็น เอ้าขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ย แล่บ่เป็นกินแบบคนบ่เคยกิน เนาะบ่รู้ว่าเขาเฮ็ดจังไดบ่ให้เขาแล่มาอยากให้แล่เบิ่งเออนี่บางๆสิเอา นี่ หั่นบางๆ อื้อหือ
เออนั่นละ
เอาโซ่เพิ่น อืม นี่เซ็ตสู้พี่น้อง
โอ้เหี้ยแตกล่ะ เป็นยังไงน้อบัดนี้ เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็กำลังเคยกินนี่เด้อ
เอาบ่นี่
โอ้
เกี่ยวมา
อืม
เป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง
หวานมันเลยได้หรอ อืมน้ำพ่อมันแพงนะมะ
ไปกินจังซี่
โอ้ จะลาบดิบแซ่บเลย
ก้อยเนาะ
อืม
กินบ่เบิดดอกเดี๋ยวเหลือไว้ก็ไปก้อย
ก้อยใส่หมดแดงมา
สู่ทีมงานเฮา เอาพี่น้องขอรับประทานเด้อ อืม อือหือ หวานเนี่ย
หวานนี่ดิ
ตาม เอฟ ซี เพิ่นขอ บ่เคยกินก็ได้กินให้เพิ่นได้เบิ่ง อืมเอาโอ้เริ่มเริ่มแล่เป็นแล้วเอา
อืม ตัวเนี่ยมันหวานนี่ดิวะ
อืม
หวานมันกรอบกลมกรอบดีบ่เหนียว
คันปลาลดเฮาไปขายต่างประเทศมันสิได้ราคาจังซี่บ่ฮะ
มันก็สิได้อยู่ตัวแต่บ้านเขาเอามาบ้านเฮายังได้ราคาเนาะ
อืมเอาดึง โอ้ยพี่น้อง นี่วาซาบิคำโอพี่น้อง
เริ่มเผ็ดเลยมัน
อือหือ
สองคำก็ได้
อืม
ว้า
อายิโนโมโตะ
มักดู
อืม
รสชาติ
สุดยอด อืม ใส่ลองแก้วบ้านเฮาเบิ่งน่ะเข้ากันบ่
เข้ากันหมดกัน รสชาติเนี่ยแบบนี้เนี่ยปลาแบบนี้
อือหือ อืม ได้คือกัน
เอ้ยขอลองมึง
ได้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  เฮาคือซอยบ่ได้งามคือเพิ่นวะ เราต้องไปหัดซอย
อืม เนี่ยนี่เนื้อ ได้ทุกได้ทุกรสได้ทุกน้ำจิ้ม
เจ้า เจ้าซอยเป็นบ่
อืมอืมก็สั้น
อืมพี่น้อง
ใส่อย่างเดียวก็กินได้หมดล่ะ
นี่ละบักโอโอนี่ เอ้ยวาซาบิ อื้อหือ อื้อหือ สุดยอด เอา
อืม
เพราะว่าน้ำซ่ากินหลายบ่ได้ มันต้องใส่บักนาวนำ
กลางหน่อยมัน
อืมยำไปโลดเสียดายมัน
ก็กลางบ่หลายหรอก
ป่นก็สิแซ่บเนาะ
ลาบมันแล้วครับว่า
เอาอีกเอาอีก อืม ก้อยไหม
อืม ก้อยใส่หมดแดง
โอ้แมงวัน เดี๋ยวขอแหล่ อืม บ่สาใจว่าเอาเอาตอนยังไงเนี่ย
โอ้
โซ่เพิ่น
มันสิกลืนบ่ลง
อ๋อเดี๋ยวไปให้สิกลืนบ่ลงอยู่นี่
อืม
เอา อยู่นี่เด้อ
อืม
อย่าสั่นอย่าสั่น ตอนนี้หน่อยเอาข่อย พื้นที่มันก็แคบเนาะครับ ขอโทษนำเด้อมันบ่มีเนื้อที่ นี่จ่อๆอยู่กรุงเทพครับบ่ได้อยู่บ้านเฮา อื้อหือ อาจสิเป็นตะหม่องเก่าๆก็ได้ อือหือ
ครับหมูโอนะครับเด้อ กินวาซาบิติเขาว่า
อืม
แม่บ่เนี่ย คำนี้แบบพอเลยเด้อ
อ๋อ
คำตาตีได้เลยนี่
ตาสวนหมกกอก ยังค่อยสิแล้วนี่
อืม
จับไปนะ จับสิแล่หนังมันออก
อืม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 
ขอยบ่ จังจังจัง โอ้ยเนาะเป็นเครื่องยังไงบ่ มือหลังสิแล่มาให้ก่อนดอกพี่น้องเอ้ย ตุ้ยอยู่งะขี้เป็ดพ่อใหญ่ออด
อืม
โอ้ยลืม หวดบังนาว อือหือ
คำนี้คำเดียวคุ้มเลยป่ะ
อืม ตามคำขอ เอฟ ซี พี่น้อง
อิ่มเลยคำเดียวกัน
อ่ะ บอกโมพูดกันแล้วปะ บอกอมโอ
ครับ อันนี้คือว่ากินให้พี่น้องอยากมั้งนั่นเนี่ย เพื่อมันตะกัดตะกาม
อือหือ อือหือ กินบ่ได้หลายดอก โอ้ยเจ้า มันเป็นเชียงเชียงเลยเนาะเอาเนาะมันบ่เคยกินเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ซอยกับซอยบ่เป็น
แต่ว่ามันคืออยากนะ
อืม เพิ่นขอมาเฮาก็จัดให้ตามใจ เอฟ ซี ตัว
ได้ทุกช็อตเลยครับ
เรื่องราคามันบ่เท่าใดดอกเอ้าแบ่งกัน
ต้องการแบบนี้ บ่ค่อยใครคืนมาลงแล้ว
เออแบ่งกัน คนละครึ่ง
เออ
เรื่องราคามันก็บ่เท่าใดดอกว่าแต่เฮ็ดให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นได้ติดตามเฮา อืมเพิ่นขอมาเฮาก็จัดให้
ฮะจัดไปอย่าให้เสียกัน
อืม อือหือ อืม ครับผมมันก็อิ่มได้ส่ำนี้เนาะกินบ่ได้หลายพี่น้อง อืม มันบ่เคยกินน้ำแหละมันสิ ผู้มักก็มักเนาะมันก็สิเลี่ยนๆจักหน่อยอ่ะอืม แต่ว่าคันก้อย
ก็ใส่แบบมันแซ่บหรอ
คันก้อยแซ่บอยู่เนาะเอาเนาะ ที่เหลือนี่ก็สิเอาไปตำพี่น้องให้ทีมงานเพิ่นกินนำ เนาะ
งาน
เอาอีกจักคำมา ว่าสิเศร้าก็ได้
ข่อยเศร้าแล้วเด้อ
มันก็แซ่บอยู่เด้อล่ะ อือหือ เอาให้เบิดนี่เอาเอาให้เบิดนี่ก็พอแล้วเฮา
เออบ่ไหวบ่ไหวข่อยบ่ไหวหรอก
โอ้
เยี่ยมออกออกหรอ อืมคันไปลวกมันจะเป็นยังไง
หึ ลวกบ่แซ่บ
แม่นบ่
อืม อันเอาอยู่บ่อันนี้
อ๋อจังน้อยก็ดี
ว่าอันนี้คือพ่อบ่เป็น อุ้ย
โอ้ย
โอ้ย เสียดายเสียดายปล่อยรถบ่เป็นหยัง อืม ครับผม สุดท้ายนี่ก็จะขอกราบลาพี่น้องเนาะครับ อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนลำลำเรื่อยๆครับ ขอบพระคุณที่ติดตาม การกระทำใดวาจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับ
ครับผม ครับ ติดตามได้ด้วยครับเออกดไลค์กดแชร์นะ
อย่าลืมซื้อเลขเด้ออย่าลืมซื้อเลขเด้อมื้ออื่นเลขออกพี่น้อง
แต่ว่าตัวไหนบ่บอกหรอก
สาธุ ลำลำรวยๆซื้อถึกแล้วแบ่งมาให้ใส่น้ำเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ